วันนี้ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับ น้ำท่วมหมู่บ้านพฤกษาสิบเอ็ดคลองสาม วันนี้เข้ามาของอีกรอบหนึ่งวันที่สอง เดี๋ยววันนี้น้ำจะขึ้นอีกนะครับ นี่นะครับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านใช้จักรยานอพยพนะครับ อยู่ที่นี่มาสิบปีนะครับ ครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิต หมู่บ้านนี้ไม่เคยน้ำท่วมนะครับ ปุ๊ ปุ๊
พี่ปริศมีอารมณ์แล้วนะ
เดี๋ยวจับลง YouTube ให้หมดเลย